บทที่สิบสี่ ยาเทวตาสันติวิหาระวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมาทาเนนะ ภะวันตุปูชิปูชิตา โสตถิงกะโลนเตทะ วิหารมันทะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปตีสุอุปสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิเจปฏิจเต สัพเพสัพเพปิทุกขัสสะกโลนตุสังขยัง ฐาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมโมจะธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเนยาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชฉันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวยะสัตตานัง สมิทังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตราชัง นิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกัปปัตตาจะนินิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปตัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อะระหันตานันจะเตเชนา รักขังพันธามิสัพพโส ที่สิบหก โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ